กี้นี้ก็ถอยเทียบเครนนะ กำลังยกคันหลังอยู่นะ คันแรกขึ้นเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ รัดชิงไว้สี่เส้นนะคะ รัดสเตย์ไว้สี่เส้น เราก็จะไปทำใบของออกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะคะทุกคนมาถึง สะพานลอดใต้มอเตอร์เวย์แล้วนะคะ ก็คือแยกมาบเอียงนั่นเอง ก็แดดจัดเหมือนกันนะคะ ช่วงเวลานี้ <coughs> ตอนนี้ก็จอด รอให้คุณชายเธอไปซื้ออะไรอยู่นะคะ จอดปิดท้ายแกไปเลยนะคะ เปิดไฟผ่าหมากไว้นะคะ แกไปซื้ออะไรยังไม่มาเลยค่ะทุกคน ก็ รอแกก่อนนะคะ ค่อยเข้าไปพร้อมกันทีเดียว วับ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  เดี๋ยวเบนก็จะถอยเข้าไปเทียบกับเครนนะคะทุกคน เครนอยู่นู่นนะคะ ถอยเลยนะ พอเรามาถึงหน้างานนะคะ เดี๋ยวเบนก็จะถอยรถนะคะ เข้าไปเทียบกับเครนนะคะ แต่ว่าตอนที่ตั้งลำทีแรกนะคะ อ่า มันไม่ได้เต็มร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเบนก็เลยจะถอยให้มันเบียดเบียดเครนอีกสักหน่อย แล้วก็จะยืดหน้าไปอีกรอบนึง แล้วก็จะถอยหลังไปอีกครั้งนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ตาม อ่า ระดับแนวที่เราตั้งไว้นะคะ หรือว่าทีมงานเขาแจ้งเราไว้ พอตอนที่แรกอ่ะกะว่าจะใช้โฟล์คลิฟต์ตักนะคะ แต่ว่าทีนี้พอดูงานแล้วมันไม่ได้นะคะเราก็เลยต้องใช้เครน
ชีพใหม่ชีพใหม่
อ่า ในการยกลงนะคะ เพราะว่างานมันมีทั้งตัวเล็กตัวน้อยนะคะ แล้วก็ท่อนใหญ่ท่อนเล็กนะคะ ผสมกันหลายๆท่อนนะคะ ก็เลยใช้เครนดีกว่านะคะ รอบนี้ก็ใช้เครนอีกเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเที่ยวที่สองที่จะมาลงกัน ก็คือวันนี้เบนก็คือวิ่งงานมาแค่เที่ยวนี้เที่ยวเดียวนะคะ ทุกคน ก็หลังจากนี้ลงงานเสร็จนะคะ ก็ สามสี่โมงเย็นแล้วนะคะ กว่าจะลงเสร็จก็ใช้เวลานานแล้วนะคะ ก็จะกลับไปหยอด อ่า ไปจอดที่ไซต์เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ลงของเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการทำงานของเบนซ์ ในวันนี้นะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายเมื่อวันพฤหัสนะคะ ทุกคน เมื่อวันพฤหัสก็การทำงานก็สบายๆหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคน การทำงานวันนี้ก็ค่อนข้าง อย่างที่เห็นนะคะ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วมีแค่สองเที่ยวแค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละ สองคันหมดแล้ว หกสิบสองเส้น วันนี้สบาย ท่อนเล็กท่อนไม่ใหญ่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานไปแกะสายรัดก่อนนะคะ ช่วยทีมงานก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ